รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้ชวน ชักนำ หรือสนับสนุนในเรื่องของการเปิดบัญชีแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ต่างๆ จะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นนักลงทุนควรจะศึกษาในเรื่องของตัวรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีเสียก่อน ติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่โดยตรง เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก่อนทำการลงทุนทุกครั้งนะครับ สนับสนุนโดย วี ที Market Trading can be easy We Trade in Trust We Trade เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro Trade กับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro Forex for you ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ XM เปิดบัญชีวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีครับ สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม สวัสดีนักลงทุนครับ เรามาสรุปในส่วนของตัวข่าวเช้ากันนะครับ พานักลงทุนไปดูดัชนีในตลาด Wall Street กันก่อนเลยครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับขยับปรับตัวปิดบวก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวก หนึ่งจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปรับตัวปิดบวก สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า สามร้อย จุดในวันอังคารที่ผ่านมา เนื่องจากนักลงทุนยังคงมีมุมมองว่าข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอลงจะทำให้ธนาคารกลางสหรัฐชะลอการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย นอกจากนี้การร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรยังเป็นปัจจัยหนุนตลาดด้วยครับ ดัชนีหลักทั้ง สาม ดัชนีปิดตลาดพุ่งขึ้นติดต่อกันเป็นวันที่ สาม แล้วนะครับ เนื่องจากนักลงทุนเชื่อว่าข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอ จะสะท้อนให้เห็นว่าการที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลายครั้งเพื่อชะลอความร้อนแรงของเศรษฐกิจและเงินเฟ้อนั้นกำลังได้ผลครับ และก็มีการคาดการณ์ว่าข้อมูลเศรษฐกิจเหล่านี้อาจจะทำให้เฟดชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็เป็นได้ สำหรับข้อมูลเศรษฐกิจล่าสุดนั้น ผลสำรวจของ เอส แอนด์ พี CoreLogic Case-Shiller นะครับมีการบ่งชี้ว่าดัชนีราคาบ้านทั่วประเทศในสหรัฐเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคมเมื่อเทียบแบบรายปี ซึ่งชะลอตัวลงจากเดือนกรกฎาคมที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยได้รับผลกระทบจากการพุ่งขึ้นของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้จำนองครับ ขณะที่ผลสำรวจของ Conference Board นะครับ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐก็ร่วงลงสู่ระดับ หนึ่งร้อยสองจุดห้า ในเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม และก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ หนึ่งร้อยหกจุดห้า จากระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปด ในเดือนกันยายน โดยได้รับผลกระทบจากการดีดตัวขึ้นของอัตราดอกเบี้ยและเงินเฟ้อ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยครับนักทุนก็เลยมีการลดคาดการณ์นะครับการขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนธันวาคมลงมาครับ แต่ก็ยังไม่ถือว่าสุดนะ ต้องบอกไว้ก่อนครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบครับ แน่นอนครับ ตลาดฟื้น สินทรัพย์เสี่ยงฟื้นก็ฟื้นด้วยกันทั้งหมดนะครับ สัญญาน้ำมันดิบ West Texas ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กนะครับ ปรับตัวเข้าสู่แดนบวกไปประมาณ เจ็ดสิบสี่ เซนต์ รับแรงหนุนดอลลาร์อ่อน อุปทานตึงตัวหนุนกับตลาดครับทุกท่านนี่คือ ในส่วนของนะครับข่าวสารเกี่ยวกับราคาพลังงานก็ยังมีสัญญาน้ำมันดิบนะครับปรับตัวขึ้นหลังจากที่นายฟาจีไบโรผู้อำนวยการบริหารของ ไอ อี เอ เตือนว่าตลาดก๊าซธรรมชาติเหลว แอล เอ็น จี ที่ตึงตัวและกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ปรับลดกำลังการผลิตนั้นได้ส่งผลกระทบให้ทั่วโลกเผชิญกับวิกฤตพลังงานนายไบโรกล่าวในระหว่างการประชุมสัปดาห์พลังงานสากลของสิงคโปร์นะครับว่าการที่กลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันเนี่ยได้ตัดสินใจปรับลดกำลังการผลิต สอง ล้านบาร์เรลต่อวันนั้นทำให้ตลาดโลกเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเผชิญกับภาวะตึงตัวนี่ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งครับที่มีผลต่อน้ำมันสุดท้ายนี้เรามาดูกันที่ราคาทองคำปิดบวกกันไปประมาณ สามจุดเก้า เหรียญด้วยกันครับรับอานิสงส์ดอลลาร์อ่อนบอนด์ยิวร่วง ที่นี้บางคนถามต่อนะครับเอ๊ะคุณครับมันแค่นี้เองเหรอครับทำไมทองคำมันได้รับแรงสนับสนุนอ่ามันมีเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาไม่ดีด้วยนะครับอันนี้คือคีย์หลักสำคัญครับที่ทำให้ราคาทองคำขยับปรับตัวสูงขึ้นก่อนที่จะเริ่มมีการย่อตัวจากไฮ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง ลงมาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม ในเวลาปัจจุบันนี้ครับนี่คือการสรุปข่าวเช้าของเราครับนักลงทุนสวัสดีครับ